Holimay สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์มาเชียร์น้องสาวแล้วก็เพื่อนๆ มาวิ่งมาราธอนกันที่งาน Tokyo Marathon สองพันยี่สิบสี่ และคลิปนี้เมย์จะพาทุกคนไปดูวิธีการเดินทางไปรับ bib และบรรยากาศภายในงานโตเกียวมาราธอนเอ็กซ์โปกันค่ะ การเดินทางไปโตเกียวบิ๊กไซต์เพื่อนๆ สามารถนั่งรถไฟมาลงได้ที่สถานีชิมบาชิ แล้วก็ต่อรถไฟสายยูริคาโมเมะซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ ยู หนึ่ง สถานีชิมบาชิ แล้วเราก็จะไปลงที่ป้าย ยู สิบเอ็ด โตเกียวบิ๊กไซต์ค่าตั๋วจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ เยน หลังจากได้ตั๋วแล้ว เราขึ้นไปรอรถไฟด้านบนกันค่ะ วันนี้อากาศดีมาก แดดดีมากๆเลยค่ะ อุณหภูมิวันนี้อยู่ที่ แปด องศา แล้วเราจะนั่งรถไฟไปประมาณ สามสิบ นาทีก็จะถึงที่รับ bib ค่ะ รถไฟสายยูริคาโมเมะนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาสามารถแวะเที่ยวโอไดบะ หรือหาอะไรอร่อยๆ ทานได้ที่ตลาดปลาโทโยสุ เพื่อนๆก็สามารถซื้อยูริคาโมเมะ Day Pass ได้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ เยน พอถึงสถานีก็จะเห็นป้ายโตเกียวมาราธอนเอ็กซ์โปซึ่งสามารถเดินไปตามป้ายได้เลยค่ะ ถึงแล้วค่ะโตเกียวบิ๊กไซต์เราก็เดินไปตามทาง ซึ่งก็จะมีเลนแยกนะคะ ระหว่าง runner กับ visitor เราก็เดินไปเรื่อยๆตามทางได้เลยค่ะ เขาก็จะให้นักวิ่งไปรับ bib อีกห้องหนึ่ง ส่วน visitor ก็เข้ามารออีกห้องหนึ่ง ซึ่งภายในห้อง Expo นะคะ ก็จะเป็นที่มารอคิวถ่ายรูปกับป้ายนะคะ มาเขียนเชียร์ให้กำลังใจนักวิ่ง มีบูธกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมาย มีบูธขายสินค้า ขายของที่ระลึกเพียบเลยค่ะ ใครอยากลองรองเท้ารุ่นใหม่ๆ ก็แวะมาลองกันได้นะคะ บูธโพคาริได้เจอเพื่อนๆด้วย และก่อนกลับนะคะ ก็แวะไปถ่ายรูปกับรายชื่อ Six Star Finisher ที่บูธ Abbott นักวิ่งทุกคนสุดยอดจริงๆค่ะ เมย์เป็นคนเชียร์ยังรู้สึกทึ่งมากๆเลย กับความทุ่มเทมุ่งมั่น ที่ทุกคนไปคว้า World Major จนครบ หก แห่ง และนี่เป็นบรรยากาศในห้องรับ bib นะคะ เมย์ขอเป็นกำลังใจให้นักวิ่งโตเกียวมาราธอนทุกคนด้วยค่ะ แล้วพบกันที่งานโตเกียวมาราธอน สองพันยี่สิบสี่ ในวันอาทิตย์ที่ สาม มีนาคมนี้นะคะทุกคน